เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
กลับเข้ามาในช่วงที่ 2 ของทางรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกนะคะ ช่วงนี้ก็มาตามกันกับการประกาศจุดยืนของทางกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยในการขัดขวางร่างพระราชบัญญัติที่ว่าด้วยความปรองดองแห่งชาติที่ตอนนี้ก็ค้างอยู่นะคะในวาระแรกของการประชุมสภาผู้แทนราษฎรด้วยการยื่นข้อเสนอไปยังฝ่ายที่เกี่ยวข้องแหละค่ะว่าจะต้องถอนร่างดังกล่าวนี้ออกจากวาระการประชุม ซึ่งจะมีการประชุมในช่วงของการเปิดสมัยนะคะวันที่ 1 สิงหาคมที่จะถึงนี้ค่ะ
ค่ะซึ่งก็ไม่เช่นนั้นแล้วทางกลุ่มพันธมิตรเองนะคะก็ได้มีการแถลงออกมาว่าจะออกมาชุมนุมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะก็เรียกได้ว่าทำให้บรรยากาศทางการเมืองในช่วงเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้นะคะร้อนระอุขึ้นมาทันทีค่ะเพราะว่านอกจากร่างพรบปรองดองแล้วกรณีของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเองก็กำลังค้างอยู่ในวาระที่2ก็ยังคงไม่มีความชัดเจนนะคะว่าทางรัฐสภานั้นจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรค่ะ โดยทางด้านของนายปานเทพพัวพงษ์พันธ์โฆษกพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยได้เดินทางมายื่นหนังสือถึงนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ประธานรัฐสภาให้ประสานกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและผู้ที่เกี่ยวข้องให้ถอนพระราชบัญญัติว่าด้วยความปรองดองแห่งชาติออกจากการประชุมสภาก่อนวันที่ 1 สิงหาคม 2555 เพื่อยุติความขัดแย้งของคนไทยของคนในชาติและถือเป็นการสร้างความปรองดองอย่างแท้จริงโดยให้เหตุผลว่าเป็นเพราะ จากที่ผ่านมาก็เป็นที่ประจักษ์แล้วว่าได้สร้างความแตกแยกให้แก่คนในชาติทั้งในสภาและนอกสภาเพราะพระราชบัญญัติดังกล่าวคือกฎหมายที่ลบล้างความผิดให้แก่พันตำรวจโททักษิณชินวัตรที่กำลังหลบหนีอาญาแผ่นดินรวมไปถึงพวกพ้องของคนในรัฐบาลอันเป็นการทำลายหลักนิติรัฐหลักการถ่วงดุลอำนาจและสร้างให้กลุ่มบุคคลฝ่ายรัฐบาลกลายเป็นอภิสิทธิชนอยู่เหนือกฎหมาย
ซึ่งไปยื่นเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อประมาณอีกสัก ครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา แล้วก็มายื่นครั้งที่2นะครับ ยื่นต่อพระท่านนายกรัฐมนตรี คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับ เพื่อขอให้ถอนร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยความปรองดองแห่งชาติ ออกจากที่ประชุมสภา เนื่องด้วยเห็นว่าท่านนายกเป็นบุคคลที่มีความสำคัญในพรรคเพื่อไทย ซึ่งเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเสียงข้างมากอยู่ในขณะนี้ จึงย่อมสามารถเป็นผู้ทรงอิทธิพลในการกำหนดทิศทางในการที่จะถอนพรบปรองดอง ซึ่งสร้างความแตกแยกให้กับคนในชาตินะครับ ดังนั้นเราจึงหวังว่าด้วยหนังสือฉบับนี้นะครับ จะทำให้ ทางสภาผู้แทนราษฎรนั้นได้ถอนวาระดังกล่าวออกจากที่ประชุมสภา เพื่อทำให้เกิดความสันติสุขกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับ แล้วก็สร้างผลงานทำให้ประชาชนมีความพึงพอใจ นะครับ เคารพหลักนิติรัฐ นั่นจะเป็นหนทางในการสร้างความปรองดองอย่างแท้จริงในที่สุดนะครับ วันนี้ก็ได้มายื่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่ทราบสื่อมวลชนท่านใดจะมีคำถามเชิญนะครับ ครับสืบเนื่องมาจากการเปิดสมัยประชุมนะครับวันที่ 1 สิงหาคมนะครับซึ่งมีกำหนดการชัดเจนแล้วนะครับดังนั้นเราจึงหวังว่า ทางสภาผู้แทนราษฎรนะครับหรือว่ารัฐบาลเองจะได้ส่งสัญญาณเพื่อทำให้เกิดความสมานฉันท์เกิดขึ้นด้วยการถอนร่าง ว่ากฎหมายว่าด้วยความปรองดองนั้นออกจากที่ประชุมสภาก่อนวันที่ 1 สิงหาคม นั่นจะเป็นหนทางที่ดีที่สุดนะครับทำให้เกิดความชัดเจนที่สุด นะครับแต่ถ้าไม่เกิดความชัดเจน สถานการณ์ยังคงดำรงอยู่ต่อไปแล้วก็ จะมีการประชุม สมมุติว่ามีการประชุมในวันที่ 1 สิงหาคมและพิจารณาเรื่องดังกล่าว นะครับปรากฏมาอย่างชัดเจนในวาระการประชุมแล้ว พันธมิตรก็จะชุมนุมทันที เมื่อทราบว่ามีวาระดังกล่าวเกิดขึ้นนะครับ
โดยก่อนหน้านั้นแกนนำพันธมิตรได้แถลงที่บ้านพระอาทิตย์ค่ะ โดยมีแกนนำคนสำคัญร่วมกันแถลงข่าวอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา ทั้งนายสนธิลิ้มทองกุล พลตรีจำลองศรีเมือง นายพิภพธงชัย และนายสมเกียรติพงษ์ไพบูลย์
ได้ทำการอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเจตนา หรือการกระทำที่แสดงให้เห็นว่าจะมีการ ดูหมิ่นหรือล้มล้างสถาบัน ทันทีที่มีเรื่องนี้เกิดขึ้นพันธมิตรจะออกเคลื่อนมวลชนทันที เรื่องที่สองก็คือเรื่องการออกกฎหมายเพื่อล้างความผิด ทำไมถึงต้องเป็นสองเรื่องนี้ สองเรื่องนี้เป็นเรื่องหลัก ในขณะนี้และพร้อม ที่จะทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้พรบปรองดองนี้ถอนออกไปสิ่งที่เราทำนั้นคือการสร้างความสามัคคีของชาติไม่ให้แตกแยก ตรงกันข้ามกับพรบปรองดองซึ่งเป็นการสร้างความแตกแยกในสังคม บ้านเมืองมีขื่อมีแปรมีกฎหมาย เพราะฉะนั้นให้กฎหมายว่าการต่อไป
ร่างกฎหมายปรองดองฉบับนี้ เราคัดค้านเต็มที่ สื่อมวลชนคงจำได้นะครับว่าวันแรกที่มีการนำเข้าสู่สภา เราก็ชุมนุมใหญ่ที่หน้ารัฐสภาเมื่อวันที่ 30 พฤษภา 31 พฤษภา และเมื่อวันที่ 1 มีการเลื่อนออกไปโดยไม่มีกำหนดเราถึงเลิกการชุมนุม ที่จริงแล้ว ร่างพระราชบัญญัติว่าโดยการปรองดองแห่งชาติฉบับนี้ พวกเราคือพันธมิตรเนี่ยหลายคนได้รับประโยชน์ด้วยนะฮะ คือคดีต่างๆที่กำลังดำเนินอยู่เนี่ยถูกยกหมดเราไม่ต้องไปขึ้นศาลอีก แต่เราก็เห็นว่ามันไม่ถูกต้องที่จะทำแบบนี้ เมื่อเราออกมา เพื่อช่วยชาติช่วยบ้านช่วยเมืองแล้วเรามั่นใจว่าเราไม่ได้ทำผิดแต่ถ้าศาลจะพิจารณาว่าเราผิดและถูกลงโทษเราเราก็รับไม่จะมีปัญหาอะไรเพราะฉะนั้นเราไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งแม้เราจะได้ประโยชน์ตามไปด้วยก็ตาม สื่อมวลชนลองดูสิครับ ร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการปรองดองแห่งชาติทุกร่างที่เขาเสนอเข้าไปในสภานะเหมือนกันหมดผมอ่านมาตราเพียงมาตราเดียวก็ได้มาตรา3ให้บรรดาการกระทำใดๆที่เกี่ยวเนื่องกับการชุมนุมทางการเมือง หรือการแสดงออกทางการเมืองตั้งแต่วันที่ 15 กันยายน พุทธศักราช 2548 จนถึงวันที่ 10 พฤษภาคม พุทธศักราช 2554 หากมีการกระทำใดที่เป็นความผิดตามกฎหมาย ให้การกระทำนั้นไม่เป็นความผิดต่อไป และให้ผู้กระทำการนั้นพ้นจากการเป็นผู้กระทำความผิด และความรับผิดชอบโดยสิ้นเชิงเห็นไหมครับ ถ้ากฎหมายนี้ออกมา มันเป็นการบ่อนทำลายชาติและราชบัลลังก์อย่างยิ่ง คนที่ทำผิดคิดร้ายคนที่ฆ่าทหารตายฆ่าประชาชนตาย ก็ไม่ผิด คนที่กำลัง ถูกดำเนินคดีและจะต้องเข้าคุกก็ไม่ผิด คนที่โกงบ้านโกงเมืองเป็นหมื่นๆล้านก็ได้เงินคืนแล้วก็ไม่ผิด แล้วคนที่ใส่ร้ายสถาบันอย่างรุนแรงชนิดที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ชาติไทยก็ไม่ผิดอย่างนี้เรายอมไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรายอมไม่ได้เราจึงมีการประชุมกันในวันนี้ว่า ถ้าเอาเข้าถ้าพิจารณาเมื่อไหร่เราชุมนุมใหญ่ทันที
ขณะนี้
ด้านนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีก็แสดงความเห็นนะคะต่อเรื่องดังกล่าวนี้ว่าเรื่องพรบปรองดองนั้นเป็นเรื่องของทางสภาผู้แทนราษฎรที่จะต้องใช้กลไกของสภาในการหารือหากกลุ่มพันธมิตรไม่เห็นด้วยกับร่างพรบปรองดองสภาก็มีสสซึ่งเป็นตัวแทนประชาชนที่จะทำหน้าที่ชี้แจงและก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นอยู่แล้วและอย่างไรก็ตามหากจะมีการชุมนุมก็ขอให้อยู่ในขอบเขตของกฎหมายและระบอบประชาธิปไตย
ก็ในเรื่องของการตัดสินใจอย่างไรก็คงจะต้องยืนยันว่าเป็นเรื่องของสภาที่ต้องไปตกลงกันนะคะแต่สำหรับการชุมนุมของพันธมิตรก็คงต้องขอความร่วมมือว่าขอให้ชุมนุมอยู่ในขอบเขตของกฎหมายแล้วก็ใช้ตามระบอบประชาธิปไตยนะคะแต่ยังไงก็ตามก็ยังมีอีกแนวทางหนึ่งในการผ่านตัวแทนที่ในสภาในการที่จะเข้าไปนะคะแทนท่านในการที่จะ
แต่พันธมิตร
เข้าไป แสดงความคิดเห็นในสภาซึ่งเป็นกลไกที่ถูกต้องนะคะ
จะมายื่นหนังสือที่รัฐบาลด้วยค่ะเพราะรัฐบาลเองก็เป็นส่วนหนึ่งผลักดันเรื่องพรบปรองดอง ตรงนี้ค่ะ
อันนี้ไม่ได้มีร่างของรัฐบาลนะคะก็ต้องเรียนอย่างนั้นรัฐบาลผลักดันในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะ
จุดยืนของรัฐบาลเห็นว่าเป็นยังไงคะควรจะถอนออกหรือควรจะเอาไว้อย่างนั้นตามขั้นตอนของสภา
ค่ะ ก็อย่างที่บอกเราคงไม่ไปล่วงเกินนะคะเพราะว่าทั้งหมดนี้ก็คงต้องอยู่ที่สภาสิ่งที่เราอยากเห็นจุดยืนนั่นก็คือว่าการที่เราได้มีการคุยกันแล้วก็ใช้กลไกอะไรก็ได้ที่เป็นกลไกที่คิดว่าเหมาะสมแล้วก็เป็นไปตามระบอบประชาธิปไตยซึ่งณวันนี้เราก็เห็นอยู่แล้วว่ากลไกที่ เป็นที่ที่รวมของทุกส่วนก็คือทางสภาก็อยากให้สภานั้นในการเปิดถกแถลงแล้วก็คุยกันแล้วก็แลกเปลี่ยนในความคิดซึ่งกันและกันเพื่อให้หาทางออกให้ประเทศเดินไปข้างหน้าได้นะคะเพราะว่าถ้าเราไม่มีทางออกมันก็ไม่รู้จะเดินไปทางไหนมันก็ต้องมีจุดหนึ่งที่จะได้มีโอกาสในการพูดจากันซึ่งก็ในตัวแทนแต่ละท่านนั้นก็สามารถที่จะผ่านตัวแทนหรือกลไกของสภาผู้แทนราษฎรนั้นเข้าไปหารือแล้วก็ชี้แจงเหตุผลซึ่งกันและกันอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดิฉันอยากเห็นนะคะ
ท่านนายกห่วงไหมคะว่าจะเกิดเหตุการณ์บานปลายหรือความรุนแรงขึ้นมาอีกนะ
ค่ะเราก็ต้องขอความร่วมมือแต่ขณะเดียวกันก็คงต้องให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจในการดูแลรักษาความปลอดภัยนะคะก็คงขอดูเหตุการณ์ก่อนนะคะก็หวังว่าเราจะค่อยๆคุยกันนะคะแล้วก็ลดความขัดแย้งซึ่งกันและกันเพราะว่าวันนี้เราก็ไม่อยากให้ประเทศ พบกับปัญหาอุปสรรคตรงนี้นะคะเพราะว่าเราเองเราก็มีปัญหาต่างๆที่ต้องแก้ไขมากมายรวมถึงการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจด้วยค่ะ
แต่ในฐานะที่เป็นรัฐบาลบริหารประเทศดูแลความสงบของประชาชนและสร้างความปรองดองตรงนี้ถ้าเห็นว่าเรื่องมันกำลังจะบานปลายถ้าคาอยู่ในสภาตรงนี้สนับสนุนที่จะให้ถอนไหมคะ
ก็ เป็นมติของเสียงส่วนใหญ่ค่ะดิฉันเองก็เป็นเพียงแค่หนึ่งเสียงนะคะรัฐบาลก็อย่างที่เรียนว่าได้ผ่านจุดของรัฐบาลแล้วอะไรที่ทำให้บ้านเมืองสงบรัฐบาลยินดีสนับสนุนค่ะนะคะ
แล้วก็
ด้านนายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และแกนนำกลุ่มนปช.เชื่อว่าสาเหตุที่กลุ่มพันธมิตรออกมาเคลื่อนไหวไม่ได้มาจากเรื่องคัดค้านร่างพรบปรองดองแต่เป็นเพราะไม่ต้องการให้พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาล และขณะนี้รัฐบาลยังไม่มีท่าทีที่จะเดินหน้าร่างพรบปรองดองเพราะยังมีความเห็นของหลายฝ่ายที่เห็นไม่ตรงกันและก็ยังจะต้องมาหารือให้เกิดความรอบคอบและรัดกุมมากที่สุด นอกจากนี้นายณัฐวุฒิกล่าวอีกว่าร่างพรบปรองดองถือเป็นนกลไกหนึ่งของการสร้างความปรองดองซึ่งเป็นนโยบายที่รัฐบาลแถลงเอาไว้ต่อรัฐสภา
เนี่ย ก็เป็นการพยายามที่จะเร่งสถานการณ์ หรือพยายามที่หาจังหวะในการลงมือซ้ำเข้ามาเรื่อยๆ เพื่อให้รัฐบาลเนี่ยตกอยู่ในสภาพตั้งรับอยู่ตลอดเวลา แต่อย่าลืมนะฮะว่าการเปิดเกมรุกเนี่ยถ้ามันไม่มากับเหตุผลที่ชอบธรรมเนี่ย ท่านก็คงยากที่จะได้รับการสนับสนุน จะถอนหรือไม่ถอนเนี่ยขบวนการที่จ้องจะล้มรัฐบาลเนี่ยก็ยังคงเดินหน้าเต็มตัวเหมือนเดิม และผมเชื่อด้วยความบริสุทธิ์ใจว่าการมีอยู่ในระเบียบวาระของร่างพรบปรองดองเนี่ย มันไม่ใช่เงื่อนไขที่แท้จริง ในการที่จะออกมาชุมนุมใหญ่ การออกมาชุมนุมใหญ่เนี่ยมีเงื่อนไขเดียวเท่านั้นนะครับก็คือเงื่อนไขว่าไม่อยากให้พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาล ไม่ใช่กฎหมายไหนไปคาอยู่อะแต่พรรคเพื่อไทยเนี่ยมาคาอยู่ในอำนาจบริหารซึ่งมีคนบางกลุ่มไม่ต้องการเท่านั้นเอง
นายอุดมเดชรัตนเสถียรประธานคณะกรรมาธิการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลหรือว่าวิปรัฐบาลเปิดเผยว่าได้นัดประชุมวิปรัฐบาลในวันที่ 30 กรกฎาคมและนัดประชุมพรรคร่วมรัฐบาลในวันที่ 31 กรกฎาคมเพื่อหารือถึงเรื่องที่ยังค้างอยู่ในวาระการประชุมเช่นร่างพรบว่าด้วยความปรองดองแห่งชาติและร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในมาตรา 291 เพื่อดูว่าเสียงส่วนใหญ่เห็นไปในทิศทางใดแต่เบื้องต้นนะคะทางนายอุดมเดชเองระบุว่าได้มีการโทรศัพท์หารือกันในวิปรัฐบาลและวิปวุฒิสภาถึงแนวทางในการบรรจุวาระการประชุมที่อาจเปลี่ยนแปลงจากวาระเดิมที่ค้างอยู่โดยเฉพาะกับร่างพรบปรองดองว่าบรรยากาศในขณะนี้มีความเหมาะสมที่จะนำขึ้นมาพิจารณาหรือไม่หรือจะเลื่อนเรื่องอื่นขึ้นมาพิจารณาก่อนซึ่งมีวิธีการดำเนินการอยู่แล้วโดยหลังจากที่ได้มีการพูดคุยกันในพรรคร่วมรัฐบาลแล้วก็จะมีการหารือกับนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ประธานสภาผู้แทนราษฎรต่อไปส่วนจะมีการเรียกประชุมในวันที่ 1 สิงหาคมซึ่งเป็นวันแรกของการเปิดสมัยประชุมเลยหรือไม่นายอุดมเดชกล่าวว่าต้องหารือกันก่อนเนื่องจากในวันที่ 2-3 สิงหาคมติดกับวันหยุดยาววันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาซึ่งสมาชิกส่วนใหญ่ติดภารกิจในพื้นที่
คุณผู้ชมคะก็อย่างที่จำกันได้นะคะว่าการผลักดันร่างพรบปรองดองเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานั้นได้ถูกต่อต้านอย่างหนักค่ะจากทั้งภายในและก็ภายนอกรัฐสภาโดยเฉพาะกับการออกมารวมตัวกันของกลุ่มพันธมิตรที่บริเวณด้านหน้าอาคารรัฐสภาจนสุ่มเสี่ยงนะคะที่จะเกิดการปะทะระหว่างประชาชนกับเจ้าหน้าที่รัฐอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เพราะอะไรนะคะร่างพรบถึงได้กลายเป็นชนวนเหตุของความขัดแย้งอย่างรุนแรงในสังคมไทยเราจะได้ย้อนกลับไปตรวจสอบที่มานะคะโดยเฉพาะกับเนื้อหาที่พุ่งตรงไปที่การนิรโทษกรรมอย่างชัดเจนค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก